หงายตก
แปรรูปเรียบร้อยครับ แปรรูปเรียบร้อย ปลาไหล ปลาไหล
ไอ้ปลากัน
ปลาครับ ปลา ปลา
ไอ้เราพูดตามมันทันเกมไงวันนั้นเนี่ย
วาง มะพร้าว
ไม่ดีตัวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ไปอีก
เผาผัด เผาผัดเผ็ดปลาไหลร้อน
ๆ ดูดิครับผม
เชฟ เชฟ ดูหน้าเชฟหน่อย นี่มีเชฟมาด้วย จัดไปข้างใน
เรื่อยๆ ไปแล้ว
ยังเลย
กินไปเลย
โอ้โห ส้มตำขายดีมากเลยอะ
เขาอดเราก็ไม่เรียกกิน
ใครไม่ให้กินดอกเย็บ มึงก็เลย มึงไม่ต้องบอกว่ามึงขายดีดอก
เอาแค่นี้ก่อนเลย
มาแล้วครับ ผมเสิร์ฟ